สภ.รือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อพิสูจน์ทราบเป้าหมาย พื้นที่บ้านคำอาหวน หมู่ 15 ตำบล
คำอาหวน
คำอาหวน อำเภอ
เมือง
อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ ชื่อหยัง
เนี่ยครับ
นามสกุล นามสกุล สีชมพู สีชมพูเหรอ แฟนชื่อหยัง แฟนชื่อหยัง
แสดงหมายเลย
มีอะไรผิดกฎหมายไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ บัตรประชาชนมีบ่
นี่ครับ
เอา ขอตรวจสอบหน่อย
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ มาอยู่ไหน
ขออนุญาตก่อนเด้อ มากินข้าวอยู่ มาอยู่นี่หลายปีแล้ว
ได้ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะกองกำกับการ
ครับ
6 กองบังคับการปราบปราม ร่วมกับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองมุกดาหาร ชุดสืบสวน
ครับ ครับ
ได้นำกำลังเข้าทำการตรวจสอบพิสูจน์
ครับ
เป้าหมายหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสนะ
ครับ
ที่ จ.1275/2549
ให้ดูด้วยครับ